พี่น้องมีการขยับขยับบางจุดบางอย่างใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมเพราะมันมันมีความแปลกไปแต่จำของเก่าไม่ได้ไงพี่มันมีความรู้สึกว่ามีการจัดใหม่อืมแน่นขึ้นอีกแล้วอืมครับเอ่อพี่น้องถามนิดนึงครับมีมีครูบาอาจารย์หรือว่ามีคนรู้จักที่ไม่ใช่พี่น้องเนี่ยเข้ามาสวดมนต์หรือมาทำพิธีในห้องนี้หรือเปล่าครับ
ไม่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 มีใครสวดมนต์นะคะ แต่ว่ามีอาจารย์มาค่ะ
อ่าท่านมาดูอะไรให้ให้ให้พี่น้องครับ
มาเอ่อตั้งขันให้ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วก็แนะนำว่าให้ย้ายนั่นไปตรงนี้ฮะนะโอเคอ่าโอเคอืมท่านท่านเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็นุ่งขาวห่มขาวมานะพี่
ใช่ค่ะ
โอเคเขาเขามีผ้าขาวม้าหรือว่าขันขันที่มีผ้าขาวม้า
ขันที่
ขันที่มีผ้าขาวม้าโอเคครับตอนนี้พี่มีกี่ขันแล้วครับ
สอง
โอเคเออทำไมบ้านพี่น้องชัดเจนมากบ้านน้องเจด้าเมื่อสักครู่หาตั้งนานแต่บ้านพี่น้องคือชัดเจนมากสงสัยเราสัมผัสกันบ่อยโอเคครับพี่น้องอยากจะถามอะไรดีครับ
ค่ะ ก็รวมๆเลยค่ะเพื่อนว่าเอ่อตอนนี้ปรับเปลี่ยนใหม่ คือเอาผ้าม่านเอาอะไรมาใส่ให้
ครับ
แล้วก็มีขันขันครูบาอาจารย์เพิ่มมาอีกหนึ่งขัน
ครับ
ซึ่งไปรับมาเมื่อวันที่สิบห้าเมษาค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ภาพรวมเลยนะพี่
ค่ะ
มันสบายใจมันรู้สึกทุกครั้งที่พี่น้องเข้ามาในห้องพระรู้สึกสบายใจรู้สึกแบบเย็นแล้วก็รู้สึกดีกับห้องนี้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วพี่ก็จะชอบมองทุกๆพระองค์ก่อนสวดมนต์ก็จะมองมองแล้วก็ยิ้มมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะพลังแห่งความมีความสุขอะพี่อ่า
ค่ะ
เอ่อถ้าถามหมอเบิ้ลนะพลังดีในห้องพระพลังดีพลังค่อนข้างจะบึบบับเลยเพราะว่าพี่ก็เพิ่งไปรับขันมาใหม่เพิ่งไปเข้าพิธีกับเขามาเออ
ค่ะ
ไม่อยากจะพูดอาการ <laughs> เอออาการออกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเบาลูกชายนี่ลุ้น
อืม อืมลุ้นเลยใช่ไหมเออ
ลุ้น
ครับไม่อยากจะพูดอะไรมากก็คือมีพลังดีเพียงแต่ว่าพี่เอ่อ ห้องเนี้ยค่อนข้างจะมีพลังที่ดีครับแต่ว่าอยากให้พี่กักตุนพลังอันเนี้ยไว้เสมอโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิให้เป็นประจำนะพี่นะอย่าได้ขาดนะเสริมไว้เป็นพลังพลังเพราะว่าอะไรถ้าเกิดว่าพี่ไม่เสริมไว้เป็นพลังพี่น้องมันจะทำให้พี่กลับมาอึดอัดอึดอัดในที่นี้ไม่ใช่อึดอัดเรื่องเกี่ยวกับหิ้งพระแต่อึดอัดเรื่องเกี่ยวกับการเงินเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัวกลับมาน้อยใจอะไรเงี้ยพี่จะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นพี่พยายามอย่าขาดเพื่อให้พลังบารมีท่านปกปักพี่น้องแล้วทำให้สิ่งที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรทำให้พี่อึดอัดใจเบื่อหน่ายไม่อยากอยู่บ้านอยากหนีแล้วอะไรเงี้ยมันจะได้หายไปครับ
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะแต่
ตอนนี้
จ้ะ
ช่วงช่วงเด็กปิดเทอมนี่ไม่ได้อยู่บ้านค่ะ
ไม่เป็นไรพี่เอาที่แบบสบายสบายหลังจากน้องเขาไปทำไปไปเรียนหนังสือแล้วก็กลับมาทำได้ก็ก็ก็ทำครับพี่
แต่ก็เปิด
คือคือไม่จำเป็นต้องทำทุกวันพี่
อืม
แต่ขอทำให้เป็นสม่ำเสมออย่างเช่นอย่างน้องเจด้าอย่างเงี้ยทุกวันอาทิตย์วันละหนึ่งครั้งสัปดาห์ละหนึ่งครั้งอย่างเงี้ยก็ได้พี่ขอแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยครับเดือนหนึ่งสี่ครั้งอย่างเงี้ยไหวไหมพี่
อยู่บ้านนี่สวดทุกวันค่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่ได้อยู่บ้านเลย
ค่ะ
เออลืมไป
เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็กลับมาละ
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับบ้านเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับพี่ แต่ถ้าเราไม่อยู่บ้านไม่มีปัญหาครับ
ค่ะ
เออ
อ๋อเราจำได้แล้วที่หมอเบิ้ลว่ามีใครมามาไหว้มาอะไรที่บ้าน
ครับ
นอกจากพี่น้องก็คือพี่สาว
อืมคือคือหมอว่าน่ะเห็นเป็นอาจารย์พี่นั่นแหละที่เขามาทำมาดูให้เราก็เห็นอีกภาพหนึ่งที่มีคนนั่งคุกเข่าตรงกลางห้องเหมือนสวดมนต์ก็เลยอยากรู้ว่ามีใครที่เป็นมาทำอะไรหรือว่ามีใครมาสวดมนต์ไหมเพราะว่าบอกเพราะว่าหมอว่าเห็นประมาณสองสองคน
อืม พี่สาว
ครับ พี่สาวเนาะโอเค
จ้ะ
ครับดีฮะเพราะว่าพลังเยอะดีครับแล้วก็แนะนำให้ลูกๆเข้าไปกราบบ้างก็ดีครับลองไปขอพรบ้างเวลาสอบเวลาอะไรเขาก็จะได้มีสติในการสอบครับ
รู้ผมฟังหมด
อืม
อืม
ถามนิดนึงพี่ พี่มีขันครูสองสองใบเนี่ยครับมีองค์อะไรกับองค์อะไรครับพี่
ก็มีปู่เวทแล้วก็อีกขันหนึ่งก็คือขันของอาจารย์ที่แกจะสอนดู
อือหือ
ดูแบบลงลงหน้าลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูดวงดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือหืออือหืออือหือโอเคทีนี้ถามนิดนึงพี่ในในหิ้งตรงเนี้ยมีมีกุมารไหมครับ
มีค่ะ
มีเนาะจำได้ว่ามีเพราะว่าดูลักษณะเหมือนกุมารกุมารเขาเหมือนเขาเขาพลังเขารับ รับพลังไม่ค่อยไม่ค่อยไหวอะพี่น้อง
อืม
เออ อาจจะต้องมีการเรียกบ่อยๆหรือว่าถวายน้ำแดงบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะว่าเหมือนเขาเขาเขา พลังเขาลดลงเอาอย่างนี้แล้วกันกลัวอะอย่างนี้แล้วกันพี่
ค่ะ
เออประมาณนั้นครับฝากดูน้องๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้มีแค่องค์เดียวเนาะ
ค่ะ
อืมเท่านั้นแหละครับแต่โดยรวมดีขึ้นกว่าเดิมครับฮะ
อืมเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ถวายน้ำแดงไม่ได้อยู่บ้าน
อืมเออใช่เนาะอ๋อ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 โอเคงั้นเดี๋ยวรอกลับบ้านแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีพี่น้อง ครับมีอะไรถามเพิ่มเติมฮะ
ก็คือโดยรวมก็ดีไม่ไม่มีอะไรที่ เรื่องไม่ดีเลยใช่ไหมคะในห้องนี้
รวมๆสิ่งที่ไม่ดีไม่น่าจะมีครับพี่ถ้าในห้องนี้นะไม่น่าจะมีครับอืม
ท่านก็พอใจใช่ไหมคะ
พอใจครับ พอใจ
อืมแล้วปู่ปู่ปู่เวทอยากจะ สื่อสารอะไรไหมคะ
สักครู่นะครับ เอ่อ พอหลับตาเนาะพี่เนาะเห็นปู่เวทองค์สีขาวกับองค์สีเขียวอ่ะ เห็นสององค์ลักษณะแบบเนี้ยชี้ชี้หน้าครับแล้วก็บอกว่า ถ้าถ้าเองจะไปทางนี้ ตั้งใจไปเลย อย่ากล้ากล้ากลัวกลัวคิดจะทำแล้วทำให้เต็มที่ อย่าคิดเยอะอย่ากลัวทำไม่ได้เออท่านบอกอย่างเงี้ยครับ แต่หมอมันไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไรนะพี่นะเออท่านบอกแบบเนี้ย
ใช่ ก็คือว่า หลานอยากจะให้ดูให้แล้วเราก็ไม่กล้าดูก็คือ
อ๋อ
ไม่ดูดูไม่เป็นเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อมีหน้าล่ะท่านก็บอกเอาเลยยุยงแล้วก็ลองเลยผิดถูกไม่เป็นไรหรอกครับมันเป็นครู อืม ไหนไหนมีวิชาแล้วก็ทำเลย
บอกดูให้หน่อยนะดูให้หน่อยอ่ะแต่ว่าดูไม่เป็นไม่ดูยังไม่ถึงเวลาเขาบอกเนี่ย
อืม อืม อืมอืมโดนปู่ดุเลยเห็นไหมล่ะ เออแต่ไม่ได้ดุไม่ได้ดุพี่น้องไงอยากให้พี่น้องเห็นภาพเองว่าท่านดุยังไง <laughs> ระวังท่านจะไปดุในฝันนะ
อืม
อืมถามอีกเรื่องหนึ่งครับนอกเรื่องหน่อยออกมาจากห้องพระหน่อยบ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ดทับหก มีรูป คนเสียชีวิตอยู่ด้วยใช่ไหมครับพี่ หรือมี
ไม่มี
หรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนคนเสียชีวิตอยู่ด้วยไหมครับพี่
ไม่มี
ไม่มีเลยเนาะไม่มีไม่มีกระถางธูปไม่มีอัฐิไม่มีรูปรูปภาพคนเสียเนาะ
ไม่มีแต่ว่าจะมีรูป รูปบัตรประชาชนนะที่เสียจะมีในกระเป๋าสตางค์ที่
แค่นั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม คือหมอเบิ้ลน่ะไปไปตอนที่ถามพี่ว่าอยู่กันกี่ท่านแล้วก็ถามว่าคุณแม่อยู่กับพี่ด้วยใช่ไหมอะไรเงี้ยคือหมอเบิ้ลน่ะไปไปจับสัมผัสพลังงานดวงวิญญาณอยู่ดวงหนึ่งอะครับซึ่งเป็นคนแก่ผู้หญิงอยู่ด้วยแต่ว่าเขาแวบเดียวแล้วเขาหายไปก็เลยรู้สึกว่าไม่ใช่คุณแม่อะ
ค่ะ
ใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากรู้ว่ามีคนเสียชีวิต มีภาพถ่ายคนเสียชีวิตอยู่ไหมเพราะว่าเขาแวบๆเฉยๆเลยส่งผลให้คุณแม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพมักจะเจ็บหลังเจ็บขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมเจ็บขาตอนนี้แม่เจ็บขา
อืม เออเนี่ยมันมันเป็นดวงวิญญาณที่ที่ที่เข้ามาอยู่ ในบ้านนะครับ ก็เลยแค่แบบถ้าเป็นคนเสียชีวิตเป็นญาติเราเราก็แค่อ๋อเขาต้องการบุญแต่พอไม่มีญาติไม่รู้เป็นใครเพราะว่าจับสัญญาณเขาไม่ได้
ป้า
อืม
ที่ของแม่
พี่ของแม่
ค่ะ
โอ
แต่ว่าไม่มีลูกนะคะ
้
เสียไปปีเนี่ยค่ะปี
อืม อืม
ปีหนึ่งปีปีกว่า
ครับงั้นงั้นงั้นพี่ถ้ามีโอกาสพี่เอาคุณแม่เอาคุณแม่พาคุณแม่ไปทำบุญให้กับพี่สาวคุณป้าหน่อยก็แล้วกันครับทำให้คุณป้าคนเดียวเลยแล้วบอกว่าไม่ต้องมาขอแบบนี้ไม่ต้องมากอดแกะให้เจ็บป่วยถ้าจะอยากได้อะไรเข้าฝันบอกเอาอย่าทำให้เจ็บปวดอย่างนี้เพราะว่าเพราะว่าเราสื่อสารกันไม่ได้เราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยอืมไม่ต้องมาเกาะตามตัวคุณแม่ให้มาบอกดีๆเดี๋ยวเราทำบุญให้
ๆอืม
นะครับแล้วก็กรวดน้ำให้คุณป้าแล้วก็บอกว่าเอาที่เจ็บขาเจ็บหลังเจ็บตัวอะไรเนี่ยเอาคืนไปให้หมด
อืม
เออแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะเบาขึ้นครับพี่
อ๋อก็แม่ก็ไป
อืม
ไปทำบุญให้เมื่อ ก่อนสงกรานต์นะคะ
ครับ แต่เหมือนเขาตามมาไงพี่ เขาตามมาอยากได้อีกอย่างเงี้ยพี่นึกออกไหม
อืม อืม
เออประมาณนั้นแหละครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยทำให้เลยนะทำให้แต่เหมือนกับว่า
ค่ะ
คนอื่นไม่ค่อยทำให้ มีแม่มีพี่น้องเนี่ยทำให้บ่อยประมาณอย่างเงี้ยครับเขาก็เหมือนอ่ะงั้นก็ตามเลยละกันจะได้บุญจากทางนี้ ประมาณนี้ครับคุณป้าหรือว่าพี่สาวคุณแม่นี่มีครอบครัวไหมครับ
ไม่มี
อ่ะมีหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มีสามีอยู่ตัวคนเดียว
อ๋อนี่ไง ก็นี่ไงพี่เพราะไม่มีใครทำให้หลักๆก็มีแต่แม่พี่ทำให้นี่ไง
ค่ะ
เออเขาก็ไม่รู้จะอยากได้จากใครไงพี่
อื
เออเหมือนไม่พอหิวไม่อิ่มหรือออกไหม
ม แล้วเกเข้าบ้านได้ได้ยังไงคะ
ก็เกาะแม่ไงครับ
อ๋อ
อืมเกาะเราซ่อนไงครับแอบไงฮะ
อืม
เออ เท่านั้นแหละ นี่เราดูหิ้งพระแต่ไปเจอวิญญาณนะ <laughs> เหลือเชื่อเลยแล้วคุณแม่ก็เจ็บขาจริงๆด้วยก็ไม่มันมันมันความรู้สึกแบบนั้นก็เลยขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึงนะพี่น้องพอดีสัมผัสได้ช่วยอะไรได้ก็ช่วยอ่ะพี่พูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เก็บของนานแล้วนะคะแม่
อืมอืมอืม ก็อาจจะอยู่ด้วยตลอดหรือเปล่าก็ไม่ทราบครับอาจจะอยู่มานานแล้วก็ได้พี่แต่ว่าเนี้ยเพิ่งสัมผัสได้ครับ
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้คุยกันนานนานด้วยนะพี่น้อง
อืม ใช่ค่ะ
อืมครับมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะหมอเบิ้ล
ครับยังแม่นเหมือนเดิมไหมพี่
ค่ะแต่เจ้าที่ก็ดีใช่ไหมคะเจ้าที่ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ นอกเรื่องนิดนึง
เจ้าที่มีอะไรไหม ไม่มีครับไม่มี โอ้ท่านบอกว่าชอบกล้วยน้ำว้าวันก่อนนู่นที่พี่เอามาถวาย
อืม นานแล้วขนาด
อืมนานแล้วที่ที่พี่ไปเอากล้วยน้ำว้าสวยๆมาจากใครบอกว่าหนะหวาน ไส้ดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยเลยครับ โอ้โห
ค่ะ
แสดงว่าท่านชอบกล้วยน้ำว้าเออเอาโอเคเรารู้แล้วจะได้ถวายบ่อยๆครับ โอเคขอบคุณครับพี่น้อง
อ่าขอบคุณค่ะหมอเบิ้ลแม่เหมือนเดิมเลยนะคะไปเที่ยวบ้านบ่อยๆนะคะ
จ้า <laughs> เดี๋ยวมาพัทยาเมื่อไหร่เดินทางปลอดภัยแล้วพี่นะ
ค่ะวันที่แปดค่ะ
ครับสวัส อ๋อโอเคสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ